สวัสดีครับวันนี้ก็เป็นคลิป Luna C คลิปที่ 742 นะวันนี้ Luna 888 ของเราก็มาอัปเดตข่าวสาร Luna C กับตลาดคริปโตนะฮะ วันนี้นะข่าวใหญ่ของเราเนี่ยก็คงหนีไม่พ้นนะคำพิพากษาในคดีของ Terraform Labs ซึ่งเป็นคำพิพากษาตามยอมนะทั้งสองฝ่ายตกลงกันนะฮะศาลก็ตัดสินตามยอมนะซึ่งศาลตัดสินแล้วหลังจากที่ศาลตัดสินเนี่ยคุณคริสก็ออกมาให้สัมภาษณ์ทันทีนะแต่ผมจะให้คุณดูนะเหตุการณ์นะของเหรียญบางเหรียญนะที่เคยมีวิกฤตแล้วหลังจากวิกฤตแล้วเป็นยังไงนะ เหรียญนั้นก็คือเปเป้นะฮะเปเป้เนี่ยนะฮะเคยเกิดวิกฤตในช่วงหลังจากโปรเจกต์มัน bull run รอบแรกนะฮะ หลังจากนั้นเสร็จเนี่ยนะฮะมันมีการถูกแฮ็กนะฮะเปเป้ออกไป ภายหลังจากนั้นเสร็จเนี่ยนะฮะก็มีการตรวจสอบนะและยืนยันจาก CertiK หลังจากนั้นมาเนี่ยก็เกิด bull run ของเหรียญ อันนี้คือการ bull run ของเหรียญนะ ปัญหาก็คือผมกำลังจะบอกว่า หลังจากนี้เนี่ยนะฮะ ไอ้คดีของ Terraform Labs เนี่ยที่มันถูกแช่แข็งนะมันถูกไม่ชัดเจนมันไม่มีความชัดเจนนะฮะมันไม่ เขาเรียกไงมันไม่หาจุดสิ้นสุดไม่ได้เนี่ยมันได้จบลงแล้ว การจบตรงนี้เนี่ยถือว่าเป็นฤกษ์งามยามดีอยู่พอสมควรคือจบก่อนที่ตลาดมันไม่ใช่ตลาดหมี แล้วมันกำลังจะเข้าสู่ตลาด bull run การจบตรงนี้เนี่ยคือ Terraform Labs เขาคิดสารตะแล้วล่ะข้อที่1คือเขาฟ้องตัวเองล้มละลายไว้แล้ว ข้อที่2คือการถูกปรับ 4,000 ล้านเนี่ยนะฮะถึงแม้เขาไม่มีเงินจ่ายแต่เขาถูกกฎหมายล้มละลายในการคุ้มครองไว้อยู่เขาก็จะจ่ายเฉพาะทรัพย์สินเท่าที่มีนะเท่าที่มีนะอันนี้ก็ไม่ต้องไปห่วงเขาหรอกว่าเขาจะเอาเงินมาจ่ายตรงไหนแต่สิ่งที่น่าห่วงเนี่ยมันมีอยู่2เรื่อง เรื่องแรกเลยนะฮะ คือมันมีการโอนนะทรัพย์สินที่อยู่ใน Luna Foundation Guard เนี่ยนะฮะ ให้ไปอยู่ในกองทรัพย์สินคดีล้มละลาย นะฮะซึ่งมันมี USDC เนี่ยอยู่ 1,800 ล้าน USDC นะ 1,800 ล้าน USDC ซึ่งอาจจะถูกขาย Luna C เนี่ยมีอยู่หน่อยเดียวอันนั้นไม่เป็นปัญหาฮะ แต่การขายตรงนี้เนี่ยผมก็เลยลองไปเทียบนะกับกรณีของ FTX ก็ล้มละลายเหมือนกันนะแล้วก็มีการขายแต่การขายของเขากลับไม่กระทบตลาดเลย นะฮะเพราะอะไรฮะเพราะว่าข้อตกลงเนี่ยมันมีอยู่ข้อหนึ่งซึ่งศาลท่านก็สั่งนะ สั่งว่าการขายทรัพย์สินหรือการกระทำการบางอย่างต้องไม่กระทบนักลงทุน แสดงให้เห็นว่าการขายทรัพย์สินพวกนี้ที่มันเป็นพวก สินทรัพย์ดิจิตอลเนี่ยอาจจะไม่กระทบนักลงทุนเลยนะฉะนั้นก็ไม่ต้องตระหนกตกใจไปเพราะว่าดูจากตัวอย่างของ FTX นะ FTX ก็ขายก็ไม่กระทบอะไรนะอาจจะลงเล็กๆนะแต่ก็ไม่ได้กระทบอะไรมากมายสำหรับตลาดแต่มีข้อหนึ่งซึ่งสำคัญมากเลยCEO ของ Terraform Labs เนี่ยนะฮะเขาให้สัมภาษณ์กับ The Block อันนี้ก็ถือว่าเป็นสำนักข่าวใหญ่อยู่พอสมควร เขาบอกว่าตอนนี้เนี่ยเขาก็จะยุตินะคือเลิกกิจการนะคือเลิกกิจการเสร็จเนี่ยแล้วเพื่อที่จะ ให้ชุมชนเนี่ยเข้ามาครอบครองตามข้อตกลง ข้อตกลงนี้เกิดขึ้นโดย SEC นะ มันเป็นข้อดีอย่างหนึ่งคือ SEC เนี่ยนะฮะ เขาป้องกันนักลงทุนโดยข้อที่ 1 ให้ Terraform Labs เนี่ยเลิกกิจการไปซะนะ แล้วคุณก็ห้ามมายุ่งเกี่ยวในโลกคริปโตนะ2นะให้ทำลาย key คือกุญแจในการเข้าถึงทรัพย์สินดิจิตอลไม่ว่าจะเป็น Luna USTC Luna C นะ3นะฮะ แล้วก็ให้นะฮะขายทรัพย์สินทั้งหมดซะนะ ไอเนี่ยมันแสดงให้เห็นว่าSEC เนี่ยพยายามที่จะบีบให้ นะโปรเจกต์นี้กลายเป็นของชุมชน เป็นผลดีนะฮะเป็นผลดีแต่มันก็เป็นผลดียังไงเรามาดูต่อนะคือ CEO ของ Terraform Labs เนี่ยเขาก็บอกว่าเขาจะต้องขายนะขายทรัพย์สินมีอะไรบ้างก็มีโปรเจกต์ต่างๆที่เขาซื้อไว้รวมถึง Terra Station นะไอ้ Terra Station เนี่ย Station Wallet ตรงนี้ คนตุรกีเขาก็บอกว่า เราควรจะซื้อไว้ไหมหรือบุคคลที่เราก็ควรว่าเราก็รู้ว่าใครเนี่ยควรซื้อไว้ไหม น่าคิดนะโปรเจกต์นี้เนี่ย Binance อาจจะสนใจก็ได้นะก็ไม่แน่นะก็ไม่แน่เสร็จแล้วเนี่ยอีกข้อหนึ่งซึ่งคุณคริสเนี่ยเขาก็บอกว่าหลังจากนี้ไปเนี่ยเขาจะเผานะลูน่านะฮะลูน่า2นะซึ่งเป็นทรัพย์สินนะเป็นทรัพย์สินที่ไม่ได้ใช้ประโยชน์นะอีกข้อหนึ่งก็คือ Terra Luna 2กับ Luna C เนี่ยนะฮะจะกลายเป็นของชุมชนโดยแท้คือให้ชุมชนเนี่ย เข้ามาควบคุมแต่ผมจะบอกความต่างระหว่าง Luna 2กับ Luna C อย่างนี้ Luna C เนี่ยชุมชนดูแลมาตั้งแต่วันล่ม นะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราล้มลุกคลุกคลานมา2ปีเนี่ยจนเข้มแข็งจนถึงปัจจุบันนี้นะ มันจะต่างจาก Luna 2 Luna 2เนี่ยบรรดาเจ้าหน้าที่ของ Terraform Labs เองเนี่ยอาจจะผันตัวออกมาเป็นชุมชนเอง นะหลังจากนี้ก็คงจะปั่นกันสนุกเลยล่ะนะเพราะอะไรฮะเพราะว่ามันไม่มีบริษัทมาเป็นคนคุมแล้วมันไม่มีคำว่าบริษัทมันไม่มีนิติบุคคลแล้วมันไม่มีอะไรแล้วพอไม่มีก็คือความสนุกบันเทิงหลังจากนี้ฉะนั้นผมถึงบอกไงฮะว่าคดีจบนี่แหละ มันเป็นผลดี คุณซีแซนเนี่ยทำไมยอมติดคุกคือยอมให้มันจบถ้ามันไม่จบเนี่ยมันจะคาราคาซังคือฝรั่งเขาต้องการความชัดเจนเขาต้องการอะไรที่มันชัดเจนจบคือจบเจ็บคือเจ็บนะแต่ถามว่าเราไม่เจ็บหรอกการจบอย่างเงี้ยเป็นผลดีมากนะเพราะจะทำให้ลูน่า2เนี่ยซึ่งเป็นคู่แข่งกับลูน่าซีไม่มีอยู่แล้ว ไม่มีอยู่แล้วกลายเป็นว่าลูน่าซีเนี่ยกลายเป็นโดดดีขึ้นมาเลยเพราะว่ามีชุมชนดูแลอยู่ดั้งเดิมนะอันนี้ก็ว่ากันไปแต่อย่างที่บอกฮะว่า ทรัพย์สินที่จะถูกบังคับคดีหรือถูกปรับเนี่ยหลายคนก็มีการถามว่าเอ๊ะแล้ว Terraform Labs จะไปเอาเงินมาจากไหน ในเมื่อทรัพย์สินนะฮะที่มีการโชว์อยู่ใน statement เนี่ยมีอยู่แค่75 ล้านดอลลาร์สหรัฐเท่านั้น ถ้าไปรวมของทรัพย์สินในTerra Luna Foundation Guard เนี่ยจะมีอยู่ 150 ล้านนะรวมๆกันแล้วเนี่ยก็ประมาณ 200 กว่าล้านเนี่ยจะไปหาทรัพย์สินมาจ่ายจากไหน4,000 กว่าล้าน ผมก็ให้คำตอบง่ายๆอย่างนี้ คือสมมตินะถ้าเขาขายทรัพย์สินเนี่ยคือต้องเข้าใจก่อนว่าคดีล้มละลายเนี่ย คือคดีล้มละลายก็คือหนี้สินเนี่ยมันมากกว่าทรัพย์สินนะพอมันมากเสร็จเนี่ยเขาล้มละลายเสร็จเนี่ยเขาก็จะไปยึดเอาทรัพย์สินเท่าที่มีนะฮะเอามาเฉลี่ยให้กับบรรดาเจ้าหนี้นะ ซึ่งตัว SEC เองเนี่ยก็ถือว่าเป็นเจ้าหนี้ เขาจะไม่ได้รับเงินเต็มจำนวนหรอกครับนะคือTerraform Labs มีทรัพย์สินเท่าไหร่ก็ได้รับไปเท่านั้นนะได้รับไปเท่านั้น อันเนี้ยก็เป็นผลมาจากคดีล้มละลาย คือคดีแพ่งเนี่ยนะฮะคำพิพากษาทางแพ่งเนี่ยนะมันเป็นเพียงแค่ตั๋วแลกเงินในคดีล้มละลาย คดีล้มละลายเนี่ยมีสมมุตินะมีทรัพย์อยู่100 ล้าน คุณก็เฉลี่ยเอาไป100 ล้านเนี่ยภายใน10 ปีหรือภายใน3 ปีไม่มีทรัพย์อะไรเกิดขึ้นมา ก็ได้เท่านั้นแล้วก็ปลดล้มนะไอ้นี่คือล้มละลาย ฉะนั้นไม่ต้องไปห่วงว่าเขาจะหาไอ้ 1,800 ล้านเนี่ยไอ้ 1,000 กว่าล้าน 4,000 กว่าล้านเนี่ยเอามาจ่ายยังไงไม่ต้องไปห่วงฮะเพราะว่าคดีล้มละลายมีทรัพย์เท่าไหร่ก็เท่านั้นนะอันนี้ก็เป็นข้อที่หลายคนกังวลนะอีกอันนึงก็มันเป็นเรื่องการตีความ คือหลายคนไปอ่านบรรทัดที่ผมไฮไลท์เนี่ยนะฮะว่าคำพิพากษาเนี่ยเขาให้เผาหรือทำลาย key ที่เข้าถึงนะฮะกระเป๋าหรือบล็อกเชนนะฮะที่เกี่ยวข้องกับ USTC Luna C และ Luna 2 อันนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญ เพราะอะไรฮะ เพราะว่า Terraform Labs เนี่ยเป็นผู้สร้าง เนี่ยเขาต้องการให้ ทรัพย์สินพวกนี้มันเป็น Decentralized ตัว SEC เองเนี่ยก็เลยตกลงว่าให้ทำลายสิ่งที่จะเข้าถึงตรงนี้เสียเพื่อไม่ให้คุณเข้ามาควบคุมและทำให้ชุมชนเสียหายอีก นี่ถือว่าถามว่า SEC นี่ก็ถือว่าเป็นผู้ร้ายที่ดูดีนะ เพราะอะไรฮะ เพราะว่าเขาให้ทำลายการเข้าถึงทรัพย์สินพวกนี้เนี่ยเพื่อต้องการให้นะฮะเหรียญมันเป็นของชุมชน คือป้องกันเลยให้คุณทำลายเลยไอ้นี่คือข้อตกลงนะ ฉะนั้นแล้วเนี่ย ถามว่าเป็นผลดีกับชุมชนไหมถือว่าเป็นผลดีอย่างมากกับ Luna Sea เพราะต่อจากนี้ไปเนี่ยมันคือการเปิดศักราชการเกิดใหม่อย่างแท้จริงแล้ว การที่ Terraform Labs จะไม่มายุ่งเกี่ยวอะไรกับ Luna Luna 2 Luna C อีกแล้ว ฉะนั้นเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากๆ และเป็น keyword สำคัญในคดีนี้ที่มีผลกับเราอย่างมาก คุณไม่ต้องไปมองไอ้ 1,800 ล้านว่าจะมีผลกระทบกับราคา ให้มองถึงการพัฒนาระยะยาวด้วย อันนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่ดี แล้วก็เป็นเรื่องที่ perfect อยู่พอสมควรนะ ในเนื้อหาของคำแถลงการของคุณคริสนะก็พูดถึงเรื่องการเลิกกิจการและข้อที่ 1 ข้อที่2นะเผานะลูน่า2นะที่อยู่ในกระเป๋าที่ยังไม่ได้ใช้ประโยชน์อะไรนะแล้วให้ชุมชนเข้ามาดูแลนะฮะฉันเชื่อว่ามี2ทีมและนักพัฒนาที่ต้องการทำสิ่งนี้ เหมือนคล้ายๆว่า ยังมีนะฮะ นักพัฒนาบางคนเนี่ยที่ยังจะทำงานกับสิ่งนี้อยู่อ่ะอันนี้ก็ว่ากันไปส่วนการขายทรัพย์สินเนี่ยมันก็จะมี station ตรงนี้ที่น่าสนใจนะฮะ station ตรงนี้เนี่ยมันได้รับการพัฒนาต่อยอดมาดีนะ น่าสนใจที่น่าจะรับซื้อมาไว้เนาะ <laughs> น่าจะรับซื้อมาไว้ก็ว่ากันไป อันนี้ก็เป็นสำนักข่าวของไทยนะฮะที่มีการเผยแพร่นะ คำตัดสินนะซึ่งเป็นคำพิพากษาตามยอมนะฮะซึ่งเขาก็พูดถึงบรรทัดสุดท้ายเหมือนกันนะว่าจะมีการโอนทรัพย์สินต่างๆเนี่ยไปกองทรัพย์สินล้มละลายโดยไม่รวมมูลค่าของทรัพย์สินคริปโตใดๆที่โอนนะคือต้องบอกอย่างนี้ก่อนว่าการโอนทรัพย์สินตรงนี้เนี่ยเฉพาะทรัพย์สินที่มันเป็นของ Terraform Labs นะมันไม่ใช่ทรัพย์สินที่เป็นของชุมชนแต่ชุมชนเนี่ยก็โวยวายอยู่พอสมควรเพราะอะไรฮะเพราะว่าทรัพย์สินที่อยู่ใน Luna Foundation Guard เนี่ย มันเหมือนเป็นของชุมชนด้วย วันนี้ Redline Crypter เนี่ยนะฮะซึ่งเป็นหนึ่งในนักพัฒนาของเราเนี่ยนะฮะก็โวยวายขึ้นมาว่าเฮ้ย คุณเอาความชอบธรรมตรงไหนมาเอาทรัพย์สินใน Luna Foundation Guard ไปในเมื่อ Luna Foundation Guard เป็นของชุมชนแล้วนะ มันก็มองได้ต่างมุมต่างคิดนะฮะคือปกติเนี่ยถ้าคดีนี้เนี่ยจะไม่ถูกบังคับ เราจะต้องตั้งทนายนะไปร้องขัดทรัพย์ นะไปร้องขัดทรัพย์ว่าทรัพย์นี้ไม่ใช่ของ Terraform Labs นะมันเป็นของชุมชน แต่ของเรามันไม่มีสภาพเป็นนิติบุคคลก็คงได้แต่ ร้องแรกแหกกระเชอไปนะก็ดูกันไปนะเพราะว่ามันหลายคนก็เอ้ยไอ้ทรัพย์สินที่อยู่ในมูลนิธิที่จะเอามาเป๊กเนี่ยมันก็ไม่ควรที่จะถูกบังคับคดีอะไรประมาณนี้นะฮะอันนี้ก็ว่ากันไปนะฮะ อย่างที่บอกวันนี้พาดหัวข่าวก็มีประมาณนี้อันนี้ Redline Crypter นะเขาก็พูดถึงนะทรัพย์สินโดยเฉพาะ BNB AVAX Bitcoin นะ แล้วก็ทรัพย์สินต่างๆที่อยู่ใน Luna Foundation Guard นะก็บอกว่าชุมชนเนี่ยโวยวายว่า SEC และ Terraform Labs เนี่ยเรียกร้องค่าสินไหมอย่างผิดกฎหมายในทุนสำรองที่มันเป็นของชุมชนนะ นี่เขาก็โวยวายขึ้นมานะ มันก็ถามว่าสิ่งที่เขาพูดมันก็ถูกนะแต่มันก็คลุมเครืออยู่เหมือนกันว่าทรัพย์สินตรงนั้นสรุปมันเป็นของใคร มันเป็นของชุมชนจริงๆหรือเปล่าหรือมันเป็นของ Terraform Labs แต่รู้สึกว่ามันเป็นทรัพย์สินที่ อยู่ในส่วนของค่าเสียหายด้วยนะ คือมัน มองได้หลายมิติอะแต่ถ้าเกิดคุณว่ามันไม่ใช่คุณก็ต้องตั้งทนายความไปร้องขัดทรัพย์เอาเองอะนะซึ่งตัว Redline Crypto ก็ต้องไปจ้างทนายไปร้องขัดทรัพย์เอานะอันนี้ก็ว่ากันไปสำหรับตัวทรัพย์สินนะ เขาอะไรนะหมูจะขึ้นเขียงอยู่แล้วก็ปล่อยไปเถอะนะอันนี้ก็ว่ากันไปอีกอันนึงก็ คนในชุมชนก็พูดถึงเรื่องการทำลาย key การทำลาย key นี่แหละนะฮะถือว่าเป็นเรื่องที่ดี ตัว Happy เองก็บอกว่าจำเป็นที่จะต้องเผาหรือทำลาย key ส่วนตัวเพื่อเข้าถึง USDC กองทุนนะ แล้วก็จะมีการยุบนะลูน่ามาเป็นของชุมชนคือการทำลาย key เนี่ยถือว่าเป็นการเหมือน ปลดสายคุณเคยเห็นหมาใช่ไหมฮะเวลาเราจูงอ่ะสายจูงอ่ะ บางทีเนี่ยถ้าเกิดเราตัดหมาให้สายจูงแปลว่าหมามันอิสระแล้วใช่ไหมฮะมันก็จะไปไหนของมันก็ไปได้เหมือนกันนะถ้าเกิดทำลาย key นะการเข้าถึงหรือการควบคุมนะฮะ chain แล้วเนี่ย มันจะอิสระละพอมันอิสระแล้วนี่ก็คือก็ปั่นเต็มที่นะก็ปั่นเต็มที่นะหลังจากนี้ก็ decentralize เต็มที่แล้วจะกลายเป็น spot ETF ในอนาคตหรือเปล่าไม่รู้นะเพราะในเมื่อเขาก็บอกว่ามันเป็นหลักทรัพย์นี่นะอันนี้ก็ว่ากันไปนะอันนี้ทุกคนก็เป็นห่วงนะฮะ USDC ที่อยู่ใน Luna Foundation Guard นะ อีกอันนึงฮะผมจะให้ดูอย่างนี้ฮะหลังจาก เหรียญเนี่ยนะที่มันทำรูปชายธงเนี่ย เหรียญถ้ามันทำรูปชายธงเนี่ยส่วนใหญ่หลังจากนั้นมามันจะขึ้นอภิมโหฬาร ให้ดูตัวอย่างไม่ว่าจะเป็น Bitcoin หรือ Doge นะฮะ ถ้ามันเป็นเหรียญมีมนะ ตัว Doge เองเนี่ยก็ทำรูปชายธงหลังจากนั้นก็ลากมะม่วงมาหลายรอบใช่ไหม หลังจากนั้นมาก็เป็นเว็บใหญ่ ผมกำลังจะบอกอย่างนี้ว่าการจบคดีหรือการยุติกิจการนะมีคำพิพากษาเนี่ยมันกำลังจะเป็นตัวเปิดนะเป็นตัวเปิดคุณ CZ ยอมติดคุกเพื่อที่จะเป็นการตัดริบบิ้นนะให้กับ bull run ที่จะวิ่งต่อไปTerraform Labs ยอมที่จะ จบนะจริงๆเขาจบโดยมีเงื่อนไขทางกฎหมายเหมือนนอนบนฟูกอ่ะ คือเขารู้อยู่แล้วว่าเขาฟ้องตัวเองล้มละลายนะฮะแล้วเขาก็ยอมโดนปรับ 4,000 ล้านเนี่ยโดยที่ ใจพูดไงอ่ะก็ นอนบนฟูกอ่ะนะฮะมีทรัพย์สินให้บังคับเท่าไหร่ก็เท่านั้นน่ะเหมือนผมเอาง่ายๆผมล้มละลายอย่างเงี้ยนะ ผมมีอยู่รถคันนึงเงี้ยคุณก็บังคับได้แค่รถคันนี้คันเดียวมันก็ไม่มีทรัพย์อื่นให้ยึดอีก ฉันใดก็ฉันนั้นไม่ต้องไปถามหาเลยว่าจะหาเงินมาใช้หนี้ยังไงเพราะมันมีอยู่เท่าไหร่ก็เท่านั้นมีสมมุติ75ล้านดอลลาร์สหรัฐก็75ล้านดอลลาร์สหรัฐ นะฮะจนกว่าจะปลดล้มอะฮะอันนี้ก็หลายคน ถ้าเกิดเข้าใจเรื่องกฎหมายล้มละลายก็จะเก็ตอยู่พอสมควรนะฮะคือมีเท่าไหร่ก็เอาไปเท่านั้นจนกว่าจะพ้น3ปีนะหลังจากนั้นถ้าไม่มีทรัพย์ก็ปลดล้มไป นี่ก็ว่ากันไปนะสำหรับตัว รูปทรงอย่างที่บอกฮะตอนนี้เนี่ย Luna Sea มันทำ สามเหลี่ยมใหญ่ใช่ไหมชายธงใหญ่มันรออย่างเดียวคือการขึ้น wave ใหญ่ เราก็ต้องลุ้นกันว่าหลังจากนี้ wave ใหญ่ของมันจะใหญ่แค่ไหนนะก็ดูกันไปนะ ส่วนเฟด จริงๆก็ไม่เกินคาดฮะจริงๆเฟดเองเนี่ยดอกอัตราเงินเฟ้อเนี่ยแค่ 3.3% แต่เฟดเองก็ไม่ยอมลดนะ อาจจะเอาไปลดก็ช่วงเลือกตั้ง1ครั้งนะ1ครั้งฉะนั้นแล้วเนี่ย ก็คงจะเป็นช่วงนั้นก็อาจจะทำให้เกิดบูรันเล็กๆนะฮะ อย่างที่ผมบอกนะฮะว่าการเลือกตั้งรอบนี้เนี่ยมันจะเหมือนไฟไหม้ฟางนะเป็นการอัดฉีดเม็ดเงินไปช่วยกระตุ้นนะฮะในช่วงเลือกตั้งหน่อยๆนี่ก็ว่ากันไปนะส่วนใหญ่ก็วันนี้ทั้งวันเนี่ยก็จะเป็นเรื่องที่พูดถึงเรื่อง ผลของคดีนี้ส่วนดิเลกเองก็ออกมาพูดถึงจุดจบของ Terraform Labs นะแล้วก็การล้มของ Luna 2นะเป็นการฆ่านักลงทุนครั้งที่2แต่ก็ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับ Luna C นะ ใครที่ถือ Luna 2ไว้ผมก็ถือไว้ฮะผมก็ถือไว้ว่าถ้ามันขึ้นไปสักระยะ ประทานโทษถ้ามันขึ้นไปสักระยะหนึ่งเนี่ยก็อาจจะขายนะฉะนั้นแล้วเนี่ยก็ต้องดูไปอาจจะขึ้นในช่วงที่เขาเผาอะ เพราะว่าเขาจะต้องมีการเผา Luna 2ใช่ไหมฮะพอเผา Luna 2อ่ะ Luna 2มันจะขึ้นนะใครที่ถืออยู่ก็ไปขายตอนนั้นนะอันนี้สำหรับ Luna 2นะ อันนี้ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นข่าวนะตกลงจ่ายค่าปรับ ถามว่าการที่ Terraform Labs เนี่ยนะฮะ เขายอมจ่ายค่าปรับตรงนี้เนี่ยเขาได้อะไรประโยชน์จากตรงนี้นะประโยชน์ข้อที่1เขาได้พื้นที่ข่าว คุณจะเห็นเลยนะข่าวทุกสำนักเลย The Block นะข่าวไทยอเมริกันลงทั้งหมดเลยอันนี้ได้ข่าวแล้วนะได้ข่าว2นะเขาได้ เขาพูดถึงเรื่องการให้เชนมาเป็นของชุมชนนะอันนี้ก็อีกส่วนหนึ่ง และเขาได้ข่าวแล้วข้อที่2คือเขาจะเผาเหรียญ แล้วคุณคิดว่าเขาหลังจากนี้เขาเผาเหรียญเขาไม่คิดว่าเขาจะปั่นกันเลยเหรอ อันนี้ข้อที่3นะ อีกข้อหนึ่งก็คือ บางคนก็ไปคิดถึงเรื่องว่าถ้าเกิดเขาจะใช้หนี้นะฮะ 4,000 กว่าล้านเขาจะเอาเงินมาจากไหนซึ่งจริงๆอะผมตอบไปแล้วว่ามันเป็นคดีล้มละลายฉะนั้นเขาจะมีไม่ถึงก็ไม่เป็นไรนะปัญหาก็คือว่า บางคนก็บอกว่าแล้วไอ้ค่าปรับส่วนเฉพาะตัว คือล้มละลายเนี่ยมันล้มเฉพาะบริษัท แต่โดเนี่ยจะต้องจ่ายเฉพาะตัวเนี่ยประมาณ200ล้านดอลลาร์สหรัฐ ถามว่าโดหาเงินมาจากไหน หลายคนก็มองว่าโดจะต้องปั่นเหรียญเพื่อ ที่จะได้ตังค์มาจ่ายไหมแต่ตอนนี้โดก็ยังอยู่ที่อีกประเทศหนึ่งยังไม่ได้ส่งตัวมานะฮะฉะนั้นเนี่ยก็หลายคนก็มองกาวๆกันว่าจะเป็นการปั่นใช้หนี้ใช่ไหม ปั่นแต่ตรงนี้อาจจะปั่นลูน่า2ก็ได้นะไม่น่าจะเป็นลูน่า4นะก็ดูกันไปนะสำหรับ ราคาที่จะโฟโมหลังจากนี้อีกข้อหนึ่งอย่างที่บอกฮะ คนตุรกีเนี่ยพยายามที่จะยุคนในชุมชนเหลือเกินนะว่า ไอตัว station ตรงนี้เนี่ยก็มีการถูกถามว่าใครจะซื้อนะ ใครจะซื้อแต่มันก็น่าสนใจนะฮะแต่ปัญหาก็คือเราก็ไม่ใช่เจ้าของเงินเนาะก็ต้องดูกันไปว่าชุมชนจะมีตังค์ไปซื้อไหมนะฮะก็ประกาศขาย Terra Station นะจะเกิดขึ้นมาดูซิว่าใครจะเป็นคนซื้อนะ ก็ไม่รู้เหมือนกัน Binance อาจจะซื้อก็ได้นะฮะอันนี้ก็ หลายคนก็ถามนะ เรื่องผลของคดีนะก็สรุปประมาณนี้นะข้อที่1นะยุติกิจการเลิกกิจการภายใน30วันนะแล้วก็โอนทรัพย์สินต่างๆเข้าไปในกองทรัพย์สินล้มละลายนะ แล้วก็จะต้องมีการขายทรัพย์สินให้แล้วเสร็จเนี่ยภายในวันที่31ตุลา67ซึ่งหลายคนเป็นห่วง USDC 1,800 ล้าน USDC เนี่ยผมก็มองว่ามันไม่น่าจะกระทบตลาด ก็คงจะเป็นการขายในลักษณะที่คล้ายๆกับ FTX นะ อีกเรื่องหนึ่งก็คือการทำลายคีย์เพื่อไม่เข้าถึง ฉะนั้นเนี่ยหลังจากนี้ chain จะเป็น decentralized จะเป็นของชุมชน ชุมชนจะดูแล แล้ว Luna Sea เนี่ยถือว่าเป็น chain ที่ ชุมชนดูแลมาตั้งนานแล้วนะแล้วก็เข้มแข็งที่สุดนะก็ดูกันไปนะม็อบ Luna Sea เนี่ยค่อนข้างที่จะแข็งนะฮะอีกอันนึงก็คือเรื่องการเผา Luna 2 Luna 2เนี่ยถูกเผาก็อาจจะปั่นราคาได้หลังอย่างนี้อย่างที่บอกถ้าเหรียญมันเผาหลังจากนั้นประมาณเดือนถึง2เดือนราคามันจะพุ่ง นะอันนี้ก็ดูกันไปสำหรับตัว Luna 2ว่าจะเผากันยามไหนแต่ก็ไม่น่าจะเกินสิ้นเดือนนี้นะก็ดูกันไปก็ถือว่า เป็นผลดีฮะคดีจบสักทีมันจะได้ชัดเจนเพราะว่าฝรั่งเนี่ยหรือนักลงทุนเนี่ยเขาก็ชอบความชัดเจนอะไรที่มันชัดเจนเนี่ย มันย่อมเป็นผลดีการที่เขายอมจบตรงนี้ไม่ยอมสู้ต่อไปเนี่ยผมมองว่าเขาเห็นประโยชน์ระยะยาวแล้วไอ CEO ต่างๆเนี่ยที่ไม่ให้เข้ามายุ่งเนี่ยถามว่าเจ้าหน้าที่ก็เข้ามายุ่งได้ใช่ไหมฮะอย่าลืมนะฮะเจ้าหน้าที่บริษัทก็ผันตัวลงมาเป็นคนในชุมชนนั่นแหละนะหลังจากนี้ไปก็อย่างที่บอก ก็เหมือนสุนัขนะที่ถูกผูกมัดเอาไว้ นะ2 ปีก็จะได้ลันลากันสักทีจะได้วิ่งกันสนุกสนานนะก็ดูกันไปสำหรับโปรเจกต์นี้แล้วก็คู่แข่งเราก็ไม่มีแล้วเพราะว่า Luna 2ก็เป็นของชุมชน Luna Sea ก็เป็นของชุมชนตอนนี้ก็ดูกันว่า2ชุมชนนี้เนี่ยจะไปยังไงต่อดีไม่ดีอาจจะมีการควบรวมไหม ควบรวมชุมชน กลายเป็นว่า Luna Sea จะไปยึด Luna 2ไหมเนี่ยนะเพราะว่าวันนี้เองวิวเฉินก็พูดถึงเรื่องการควบรวม นะการควบรวมชุมชนเขาโพสต์ประโยคนึงสั้นๆนะผมแวบไปเห็นผมก็เลยคิดว่าหรือวิวเฉินเนี่ยกำลังจะพูดเป็นในว่าLuna 2ก็จะถูกควบรวมมาเป็น Luna 4แล้วก็ไปในชุมชนเดียวกันไหมและไอ้ Luna 2เนี่ย เอามาเป็นทรัพย์สิน peg แทนได้ไหม น่าคิดนะเพราะว่าตอนนี้เป็นของชุมชนแล้วนี่แล้วชุมชนนี่ในฐานะไหนนี่ยังไม่รู้นะก็ต้องดูกันไปอันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องใหม่และน่าตื่นเต้นอยู่พอสมควรเพราะว่าตัว SEC เองเนี่ยนะฮะ ผลักให้เชนกลายเป็นของชุมชนอย่างแท้จริงนะอันนี้ก็ถือว่า ไม่น่ากังวลอะไรมากนะก็ฝากไว้เท่านี้สวัสดีครับ